Regent Grand Mega Sale ครับ เปิดคลัง Civic รถสวยหั่นราคาส่งท้ายปีนะครับ ทุกคันผ่อนสบายๆ แน่นอน ชอบคันไหนเลือกได้เลยครับ มากันที่คันแรกครับ โอ้โห สีบรอนซ์สวยงามนะครับ คันนี้ Minor Change นะครับ Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด ตัว E ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ สีบรอนซ์สุดพิเศษเลยนะ คันนี้ราคาผ่อนพิเศษด้วย ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน จัดโปรพิเศษส่งท้ายปี ผ่อนแค่ แปดพัน เท่านั้นครับ คราวนี้เป็นสีขาวครับ Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด ตัว E ปี สองพันสิบเก้า เช่นกันเลย คันนี้สีขาวสวยมากครับ คันนี้พิเศษได้เบาะหนังสีดำเดินด้ายสีขาวมาแล้วด้วยอย่างสวยเลย คันนี้ราคาเต็มอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน ผ่อน เก้าพัน เท่านั้นเองครับอ่าที่คันนี้ครับสีดำนะครับ ใครที่ชอบสีดำบอกเลยคันนี้โดนใจแน่นอน Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด ตัว E ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีใหม่ๆเลย คันนี้สีดำแต่ว่าคันนี้ได้เบาะหนังสีเบจมาเรียบร้อยแล้วด้วย หน้าจอกล้องส่องถอยมาให้ครบเลยคันนี้ผ่อน เก้าพัน ราคาเต็มอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับ มาที่คันนี้ครับ สีพิเศษด้วยนะครับ Brilliant Sporty Blue นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบเก้า หนึ่งจุดแปด ตัว อี แอล นะครับ ตัวท็อปด้วย มีกล้องหน้าจอกล้องส่องถอย Honda Lane Watch เบาะหนังปรับไฟฟ้าให้ครบคันเลย คันนี้ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับ ผ่อนอยู่ที่ เก้าพัน เท่านั้นเอง